Bimota คือแบรนด์มอเตอร์ไซค์ชื่อแปลกแถมยังมีรูปลักษณ์สุดแหวกไม่คุ้นหน้าคุ้นตาคนไทยครับ แต่สำหรับคนที่รู้จักหลายคนมักจะนึกภาพถึงรถจักรยานยนต์หรูหราเป็นเหมือนเฟอร์รารี่สองล้อ เพราะหลักๆแล้วจะเป็นรถที่ผลิตตามสั่ง เบื้องหลังรถสมรรถนะสูงแบรนด์นี้มีมหากาพย์เรื่องยาวเล่าซับซ้อนซ่อนอยู่ครับ เรื่องเริ่มจากสหายสามนายที่เปิดบริษัทเครื่องปรับอากาศในอิตาลี ตั้งชื่อบริษัทว่าไอโดเทอร์มิกา bimota โดย Bimota มาจากตัวอักษรสองตัวแรกของชื่อสามกรรมการบริษัท คือวาเลริโอ เบียงคี จูเซปเป้ มอรี และมัสซิโม แทมบูรินี แต่พระเอกของการเข้าสู่วงการยานยนต์เริ่มจากแทมบูรินีครับ ตอนเด็กแทมบูรินีอยู่ในครอบครัวชาวไร่ไม่มีสตังค์ กิจกรรมหลักที่เขาชอบทำก็คือการนั่งจ้องรถไถของครอบครัว แม่ของเขาเลยรู้ว่าลูกชายชอบรถไถ เฮ้ย ชอบเครื่องจักรครับ พออายุได้ สิบแปด ปี เขาก็สนใจจะเข้าร่วมการแข่ง Monza World Championship Race ในปี หนึ่งเก้าหกหนึ่ง หลังจากที่ได้เห็น เอ็ม วี Agusta เครื่อง สี่ จังหวะที่แผดเสียงสร้างตำนานในตอนนั้น เขาเลยไปหารถ เอ็ม วี Agusta หกร้อยสี่ เก่าๆ มาลองดัดแปลงให้เป็นรถสนาม โดยเน้นไปที่การปรับปรุงโครงสร้างให้ได้ balance ที่ดีและขี่ได้เร็ว หลายคนเห็นรถคันนี้ก็เจ็บจี๊ดเลยครับ เพราะมันสวยบาดใจ ทำเอานะแทมแกนั่งไม่ติดคิดอยากจะทำรถคันต่อไป แต่เขาก็บอดจี๊ดสุดๆครับ เลยต้องไปหากิจกรรมที่สร้างงานสร้างรายได้ให้ตัวเองก่อน ซึ่งตอนนั้นเองที่เขาเจอกับหุ้นส่วนอีกสองคนในชั้นเรียนสอนวิชาชีพการทำระบบปรับอากาศ และก็เลยจัดตั้งบริษัททำเครื่องปรับอากาศที่เล่าไปในตอนต้นตั้งแต่ปี เจ็ดสิบ พอมีรายได้มากพอก็จัดซื้อเครื่องจักรอุตสาหกรรมสำหรับทำงาน แทมบูรินีที่บ้ารถบ้าความแรงอยู่แล้ว ก็เอาเครื่องมือพวกนั้นมาสร้างรถแข่งครับ โดยเน้นไปที่การดัดแปลงรถญี่ปุ่นราคาถูก จับต้องได้ง่าย จากทั้ง Honda Yamaha และ Kawasaki ช่วงปี หนึ่งเก้าเจ็ดสาม แทมบูรินีได้เข้าไปลงแข่งในสนามมิซาโนประเทศอิตาลี แต่ก็เจอปัญหาอยู่ครับ คือเฟรมเดิมมีน้ำหนักมากเกินไป บวกกับเครื่องก็แรงมาก แต่กลับไม่มีเบรกที่ดีพอ แรงเฉื่อยที่กระทำต่อวัตถุทำให้การเลี้ยวในโค้งขวดเสียที่เป็นโค้งหักศอกจากทางตรงยาวทำได้ไม่ดีพอ แทมโบรินีเลยหลุดโค้งจนต้อง retire นาแทมที่เจ็บหนักซี่โครงหักไปสามซี่ พอหายดีแกก็เลยทำการแก้ไขตัวเฟรม โดยการตัด center post ให้กางออกเป็นสามแง่ง แล้วลดความหนาของเหล็กให้เล็กลง เพื่อเพิ่มความแข็งแรงแต่ก็ได้น้ำหนักที่เบายิ่งขึ้น down tube จากที่เป็นเปลคู่ ก็เปลี่ยนไปเป็นแบบ backbone ทำให้จุดศูนย์ถ่วงของตัวรถดี และน้ำหนักรวมลดลงไปถึง ห้าสิบ กิโลกรัม เหลือเพียงแค่ หนึ่งร้อยห้าสิบห้า กิโลกรัมเท่านั้นครับ รถคันนี้ได้รหัสว่า เอช บี วัน ส่วนเรื่องราวของมันก็น้าแทมไม่ได้กลับไปแข่งแก้มือเหมือนในการ์ตูนโชเนนครับ แต่น้าแกเลือกที่ทำขายแทน แล้วให้คนซื้อไปแข่งแทนแก โดยแกทำมาทั้งหมด สิบ คัน เรียกได้ว่าถ้าวันนั้นแกไม่ล้มจนขยาดการลงแข่ง Bimota ก็คงไม่ได้มาขายมอเตอร์ไซค์จนถึงทุกวันนี้ รถอีกรุ่นที่แกรับทำก็มีคาวาซากิ แซด หนึ่งพัน ปี เจ็ดแปด นี่แหละครับที่โด่งดัง โดยใช้ชื่อรหัส เค บี วัน และยังดันต่อไปอีกเป็น เค บี ทู และ ทรี โดยจะสร้างในปี เจ็ดเก้า ถึง แปดสาม แต่จะใช้คนละรุ่นกันนะครับ เค บี วัน เป็นรถคลาส หนึ่งพัน ซีซี ใช้เครื่อง แซด หนึ่งพัน เค บี ทู ใช้เครื่อง แซด ห้าร้อย ลงรุ่น ห้าร้อย ซีซี ส่วน เค บี ทรี ใช้เครื่อง แซด หนึ่งพัน เจ ของปี แปดสี่ ครับ หลังจากมีคนเอา เอช บี วัน ไปแข่ง นักข่าวก็เริ่มให้ความสนใจกับการแปลงรถสุดแหวกคันนี้ และเริ่มโหมไฟสำนักอิตาลีที่แปลงรถสุดยี้ของญี่ปุ่นให้ดีขึ้น แทมบูรินีเห็นโอกาสในช่วงนี้ที่กำลังเป็นกระแส เลยเปิดบริษัทย่อยขึ้นมาด้วยชื่อ Bimota เมคานิกา โดยยังมีหุ้นส่วน สาม คนแบบเดิมครับ เพียงแต่คนควบคุมกิจการตรงนี้ก็คือพี่แทม และก็พาให้อีกสองสหายประสบความสำเร็จไปด้วย หลังจากเปิดบริษัท แกก็รับทำรับแก้รถญี่ปุ่นเป็นหลักเลยครับ รายชื่อต่อมาที่แกทำแล้วรุ่งก็คือ Yamaha ที อาร์ ทู รถสองจังหวะในโมเดล อาร์ ทรี จากปี หกเก้า และตั้งชื่อว่า วาย บี วัน โดยเครื่องยนต์ สามร้อยห้าสิบ ซีซี สูบคู่ที่ทุนเดิมเป็นดีกรีรถกลางปรีอยู่แล้ว ทาง Bimota ก็ปรับปรุงตัวเฟรมให้มี balance ที่ดีมากขึ้น ส่งเข้าแข่งกลางปี รุ่น สามร้อยห้าสิบ ซีซี ขับโดย จูเซปเป้ เอเลเมติ คว้าแชมป์กลางปีมาได้ในปี หนึ่งเก้าเจ็ดสี่ และสำหรับตำแหน่งแชมป์ในปี เจ็ดห้า ที่จอห์นนี่เซสโตทำได้ เขากลับไม่ได้ให้เครดิต Bimota สำหรับรถ วาย บี วัน นั่นเพราะผู้สนับสนุนเขาต้องการให้โฆษณาชื่อของยามาฮ่าแทนครับ ไม่อยากให้เครดิตกับเฟรมรถ custom แต่ชาวบ้านรู้โลกรู้ครับ ในปี เจ็ดหก ทางฮาร์เลย์เดวิสันเองก็อยากจะทำรถแข่งกับเขาบ้าง แต่ทางเจ้าบ้านและแชมป์เก่าอย่างยามาฮ่ามันเคี้ยวยากซะเหลือเกิน ปีที่แล้วก็ทำเวลาได้เร็วกว่าทั้ง สี่สิบห้า วินาที ฮาร์เลย์ก็ทำยังไงครับ ทำยังไงเอ่ย ก็ไปจ้าง Bimota มาทำแม่งซะเลยครับ ทำรถเก่งดีนัก สุดท้ายก็เลยได้รถออกมาหนึ่งคันครับ คือ เอช ดี บี วัน คลาส ห้าร้อย ซีซี สองสูบคู่ แต่ใส่คาบูมาถึง สี่ ตัว ที่มาจาก อาร์ อาร์ ห้าร้อย ทางฮาร์เลย์หลังรับของเล่นใหม่ก็เก็บแชมป์ได้ถึง สาม ครั้งจากทั้งหมด แปด สนาม ฮาร์เลย์เองก็คันปากอยากจะเล่าเหลือเกินครับ เรื่องที่ว่าได้ดีขนาดนี้เพราะมีพรีๆ Bimota มาช่วยไว้ แต่ก็ต้องอุบปากเงียบไป เพราะทางนั้นเขาจับปลาสองมือทำรถให้ยามาฮ่าด้วย แต่ก็นั่นแหละครับ นักข่าวก็ฟื้นฝอยจนได้เรื่อง จากรูปถ่ายในสนามหลายรูปจะพบโลโก้ของ Bimota บนเฟรมของฮาร์เลย์เดวิสัน อาร์ อาร์ ห้าร้อย ด้วย แต่ก็ไม่มีใครติดใจเอาความอะไรครับ เพราะอีกฝั่งก็อยากจะให้เป็นเรื่องเงียบเหมือนกัน เรื่องมันมาปูดอีกทีก็ตอนที่ Bimota ออกหนังสือชื่อเลราโดโร Bimota ภายหลังนั่นเองครับ อ๋อ นี่ยังไม่นับรวมรถของซูซูกินะครับที่แกแอบไปทำไว้ให้อีกเจ้า สรุปแล้วปี หนึ่งเก้าเจ็ดห้า แกไปรับฝิ่นขายเฟรมให้แบรนด์มอเตอร์ไซค์ถึงสามเจ้า และทั้งหมดก็ยังเป็นคู่แข่งกันอีก เอาเถอะ หลังจากนั้นในปี เจ็ดเจ็ด Bimota ก็เห็นแววกับเครื่องยนต์ สี่ จังหวะรูปแบบใหม่อย่าง Suzuki จี เอส เจ็ดร้อยห้าสิบ ที่เด่นเรื่องความแรง พวกเขาเลยทำชุดคิดขายครับ ซึ่งดัดแปลงมาจาก เค บี วัน ที่ใช้กับคาวาซากินั่นแหละครับ โดยทำออกมาให้มีเหลี่ยมมุมที่สร้างแรงกดอากาศให้ตัวรถ เหมือนยานอวกาศในหนังไซไฟยุค แปดสิบ รหัสตัวถังของมันมีชื่อว่า Bimota เอส บี ทู เป็นตัวถัดมาจากที่ใช้แข่งในปี เจ็ดหก ผลที่ได้รับก็คือ Bimota แทบจะกลายเป็นเศรษฐีทันตา เพราะว่าขายดิบขายดีเหลือเกินครับ ส่วนเพื่อนทั้งสองคนที่อยู่ในระดับบริหาร แม้จะไม่ได้มีส่วนร่วมในการสร้าง แต่แทมบูรินีก็ไม่ได้ดังแล้วแยกวง ทิ้งทั้งสองคนไปไหน ชุดแต่งของ Bimota เป็นเหมือนน้ำปลาร้าที่ราดลงบนส้มตำ ทำให้ทุกอย่างบนรถคันนั้นนัวคักๆ ใครเห็นก็รัก ใครเห็นก็หลง หลากค่ายหลายแบรนด์ก็ไม่รอดี ส่งรถเข้ามาให้ Bimota พัฒนาชุดแต่งให้ รถที่ออกมาก็เลยทั้งหล่อทั้ง smart เพราะรสนิยมการแต่งรถของแทมบูรินีมันเข้ากับทักษะการดัดแปลงที่ทำให้รถมีศักยภาพที่ดีขึ้นอีกด้วย หลังจากนั้นเทคโนโลยีใหม่ๆในยุค แปดสิบ ก็เริ่มเข้ามามีบทบาทมากมายให้กับรถจักรยานยนต์ในยุคนั้นครับ ทั้งระบบเฟรม ระบบการสะเทือน และเบรกล้ำๆก็มีมากขึ้น แทมบูรินีก็เลยบอกว่ากูพอแล้วสู แล้วก็สละตำแหน่งผู้ออกแบบให้เฟเดริโก มาเตนีนักออกแบบมือฉมังทำแทน ส่วนลุงแถมนั้นก็ออกไปทำงานดีไซน์รถให้แบรนด์อื่นเต็มตัวพร้อมเงินเกษียณครับ เฟเดริโก มาเตนีเองก็ไม่ธรรมดาเหมือนกันครับ เขาเป็นคนออกแบบเฟรมให้ดูคาตี้ในรหัส ดี บี วัน นำไปสู่การพัฒนาดูคาติ เจ็ดห้าศูนย์ เอฟ วัน ที่เป็นโครงถักรูปแบบเดียวกับอากาศยาน ในยุคของมาตินีก็สร้างความสำเร็จในสนามด้วยการใช้รถ วาย บี โฟร์ อาร์ ที่เป็นตัวรถทำพิเศษสวมด้วยเครื่อง Yamaha เอฟ แซด เจ็ดห้าศูนย์ สี่สูบวางเรียง มันพาเวอร์จินิโอ เฟอร์รารีไปรับชัยชนะที่ ที ที เอฟ วัน World Championship ปี แปดเจ็ด Yamaha เองก็ทำรถด้วยกันหลายรุ่นในช่วงปลายปี แปดสิบ และยังไม่รวมรายการอื่นๆของดูคาติที่ทำการแข่งขันอีกมากมายครับ เอาจริงๆมาตินี่แกก็ทำเยอะมากครับ ฉะนั้นผมก็จะเล่าแบบข้ามๆพวกคุณจะได้ไม่ง่วง แต่ถ้าอยากฟังทั้งหมดจริงๆ คุณคงรู้นะว่าต้องทำอะไร
อย่าคิดว่ากูไม่รู้อะไรนะ
หลังจากกรำงานหนักมาเกือบ สิบ ปี มาตินี่ก็ขอลาจากตำแหน่ง แล้วยกให้ลูกศิษย์นามว่า ปีแอร์ลุยจิ มาโคนีรับตำแหน่งผู้ควบคุมการออกแบบและผลิต ส่วนรถที่ทำก็มีตั้งแต่ วาย บี แปด วาย บี แปด อี วาย บี แปด Furano ดี บี ทู ดี บี ทู เอส วี ดี บี ทู อี เอฟ เฮ้ย ยังไม่หมดอีกเหรอ ดี บี ทรี Mantra วาย บี ไนน์ Bellaria วาย บี ไนน์ เอส อาร์ ไอ วาย บี สิบ วาย บี สิบ Biposto ยังมีอีกเหรอ อ้าว เอส บี ซิก เอส บี ซิก อาร์ เอส บี เซเว่น เอส บี เอท อาร์ Super Mono เอาเป็นว่าโดยฝีมือฉกาจฉกรรจ์ของแกทำให้แกทำยอดรถออกมาได้เยอะมากๆเลยครับ ถ้าอยากจะฟังก็คอมเมนต์มาเลยดีกว่าว่า ปี หนึ่งเก้าเก้าสาม จูเซปเป้ มอรีที่เป็น founder ของ Bimota แกก็ขอลาเกษียณไปอีกคนเป็นคนสุดท้ายครับ ปี หนึ่งเก้าเก้าหก ก็มีปาร์ตี้ฉลองเบญจเพสอายุครบ ยี่สิบห้า ปีของ Bimota ที่ซานตาโมนิกาในเมืองมิซาโน แฟนๆ จากทั่วทุกมุมโลกก็แห่แหนกันมาแน่นขนาด ในงานนี้ก็เลยมีการประกาศว่าแนวทางต่อไปของ Bimota จะเป็นอย่างไร ปลายสหัสวรรษประมาณปี หนึ่งเก้าเก้าเจ็ด Bimota ก็เปิดเผยสิ่งที่วางไว้ในงานฉลอง นั่นคือรถที่เป็นของ Bimota แบบ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ และมาด้วยแนวทางที่ว่าลูกค้าจะได้ขี่รถระดับเดียวกับ MotoGP แบบถูกกฎหมายบนท้องถนน รถคันนั้นมีชื่อว่า Bimota ห้าร้อย V ทู มาพร้อมกับเครื่องยนต์ สอง จังหวะ V-twin ขนาด สี่ร้อยเก้าสิบเก้า ซีซี หน้าตาหน่อมแนมของมันซ่อนไว้ด้วยแรงม้าครับ สร้างกำลังได้ถึง หนึ่งร้อยห้า แรงม้าที่น้ำหนักตัว หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ กิโลกรัม ส่งผลให้มันเป็นรถที่มีแรงม้าต่อน้ำหนักมากที่สุดในยุคนั้นที่ หนึ่งจุดหก กิโลกรัมต่อแรงม้า แต่พอเอาไปตรวจให้ลงถนนจริงๆ มันดันไม่ผ่านข้อบังคับครับ ทำให้ ยี่สิบหก คันแรกเป็นรถที่ถูกตีกลับ ทำให้ Bimota แทบเจ๊งไปเลย ปี สองพันหนึ่ง พวกเขาก็ทำเพิ่มอีก สิบสี่ คัน ในชื่อ Evoluzione Corsa เป็นตัวหัวฉีดครับ และทำออกมาเยอะที่สุดในรุ่นสุดท้ายคือ Evoluzione จบไปที่ หนึ่งร้อยยี่สิบ คัน แน่นอนว่าจำนวนที่บอกมาทั้งหมดนั้น สั่งทำทั้งลำครับ และตอนนี้ก็เป็นของประดับห้องแอร์เป็นที่เรียบร้อย ในตอนที่ ห้าร้อย V ดู ถูกตีกลับในล็อตแรก Bimota เลยหาทางแก้เกมโดยการออกรถใหม่ในปี สองพัน คือ เอส บี เอท อาร์ ที่ใช้หัวใจจาก Suzuki ที แอล หนึ่งพัน ปรับปรุงเครื่องยนต์จนได้ม้าเพิ่มเป็น หนึ่งร้อยสามสิบสาม แรงม้า พร้อมกับเฟรมอลูมิเนียมโมโนคอกและคาร์บอนไฟเบอร์ บวกกับของเล่นเพิ่มเติมเป็นคาร์บอนไฟเบอร์เกือบทั้งสิ้น พร้อมให้ไปฟาดกับรถทุกคันในสนามแข่ง หลังจากห่างหายจากการแข่งมาร่วม สิบเอ็ด ปี การกลับมาครั้งนี้ก็ไม่ธรรมดาครับ พวกเขาลงชิงศึกในรายการ Superbike World Championship โดยได้แอนโทนีโกเบิร์ตจากทางซูซูกิมาขับให้ และคว้าชัยชนะมาได้ในออสเตรเลียน จี พี ที่ฟิลิปไอแลนด์ ถึงผลลัพธ์มันจะออกมาดี แต่สุดท้ายแล้วแผลเก่าจาก ห้าร้อย วี ดู ที่เคยทำไว้ก็ส่งผลให้ Bimota ต้องถอยกิจกรรมและปิดกิจการในที่สุดครับ ทั้งหมดนี้คือต้นตำรับของแบรนด์จักรยานยนต์นามว่า Bimota หลายคนคงกำลังสงสัยว่ามันยังมีรุ่นใหม่ๆอยู่อีกนี่ แล้วทำไมมันมาจบแค่นี้ล่ะ เราขอยกไว้เป็นตอนวิบากกรรมของ Bimota แล้วกันนะครับ เพราะจากนี้ความซวยระยำของแบรนด์มันได้ส่งต่อจากรุ่นสู่รุ่น เละเทะจนเสียวไส้กันเลยทีเดียวครับ จะเป็นยังไงติดตามรับชมกันได้เลย จกจพกมจนกว่าจะพบกันใหม่ สวัสดี